ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมมเพื่อนเบิร์ตสุขสุขคนเนาะเอ่อมื่อนี้กับมาพ่อับบาจันคือเก่าพี่น้องเลยครับซองของบาจันเส้นเนาะพี่น้องเนาะกับมาพ่อกับบาจันเมื่อนี้บาจันกําลังสิเข้าไปบ้านสีวีไลเนาะพี่น้องคือสิเข้าไปหาโพตูเวหวนเพชรเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้ก็คือเข้ามื่อนี้กับบ่าจันจะเอาเข้าไปให้เพื่อนซองกระสอบพี่น้องเลยเนาะแล้วกับพ่อมกับเงินจํานวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เมทวิจิตอยู่ทางฮ่องกงเนาะเพิ่นได้ผากเอ่อมาให้อีกแล้วพี่น้องเลยเนาาะะเพรว่ พอดีว่ามืออื่นเนาะพี่น้องเนาะพอดีมืออื่นนี่เพิ่นเอ่อขึ้นบ้านใหม่ของพ่อตู้เวนเพชรเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮือนซานเพิ่นนี่ยเลี้ยบที่ห้อยแลี้ยบที่เนาะน้ำในกะสำเร็จเป็นที่ห้อยเพราะว่าจันมาเมื่อแต่หลายมือเนาะพี่น้องเนาะมาทางน้ำมาดานให้เพิ่นได้กะเอ่อเฮือนซานบ้านซศน์เพิ่นกะแลี้ยบที่ห้อยแลี้ยบที่เนาะโดยกะมืออื่นนี่ก็เป็นมือดีมือดีวันงามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะสิขึ้นมืออื่นบริษัทเนาะพี่น้อง ส่วนเมื่อนี้เนาะว่าจันเกษเอาเข้ามาให้สองกระสอบเนาะเพราะว่าส่วนข้าวต้มขนมเป็นน้ำในน้ำดื่มน้ำกินในมืออื่นว่าจันเสียมาอีกเนาะพี่น,อน้องเนาะเพราะว่ามันนักพี่น้องเลยเพราะว่านี่ก็เข่าร้อยโลพอดีเนาะกระสอบละห้าสิบโลพี่น้องเนาะโดยถือว่าทางถนนหนทางกะไก่พอสมควรเนาะมาผู้เดียวพี่น้องเลยมื่อนี้ว่าเตียงเพิ่นกับติดภารกิจเพิ่นเนาะถือว่าบริมาณน้ำกันพี่น้องเลยมื่อนี้โดยกะมืออื่อน,อนเพื่อแหละมืออื่นสิ เอากระต้มขนมมาอีกพี่น้องเลยเพราะววันนี้กะเอามาเตรียมให้เพื่อนก้อนเนาะมาให้เพื่อนหนึ่งเข่าอ่าวก็เอาเงินมาให้เพื่อนซื้อของอยู่ของกินเนี่ยย่อแขกย่อคนมารวมยินดีกับเพื่อนมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะโดยกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะอยู่เพื่อนโพตแหวนเพชรไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิเป็นทูบห้างแบบใดนเนาะพี่น้องเนาะพอดีเพื่อนก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนเนาะอ่าสำเร็จเรียบร้อยเพ่อนเนาะโดย กะโอเคเลยเมื่อนี้กะบวาจันกะสิเขา่าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปะพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลย,ยเอยู่เฮือนพระตูเวนพิษเนาะเจ้า่ะ โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้มาฮอดเพื่อนฮอซานของโฟตู้เป็นที่ห้อยแล้วพี่น้องเลยโดยกลับมาเรสิมาฮอดเนาะนักพอสมควรสองเข่าสองกระสอบพอดีร้อยโลพอดีพี่น้องเลยใหญ่เฮือนซานเพิ่นกลับมาแล้วแล้วนี่เนาะคักแล้วคักแล้วนี่โดยโดยเดี๋ยวเขึ้นไปถามเออสบายดีโฟตูสักก่อนเนาะครับออสบายดีพ่อสบายดีสบายดีโอ้ไปทางใดเด้อยมอ็น้อยไปทางใดเลย ไปลิงน้ํามูแล้วมื้อนี้คนเป็นอยู่วัดคุณเบิดบ้านเลยโดยอันไปเฮ็ดงานหยังอยู่บัดเนี่พ่อเพิ่นเสียอคูเสียโดยโอ้โดยคืออ่าดวงพ่อในในบ้านนี่เพิ่นเสียเนาะเจ้าอมีงานอยู่ัดพุ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้งานคนโดยเป็นด๋พ่อเฮือนซานแล้วคักเรียบร้อยแล้วบ่เจ้าอถือว่าเน้นแล้วพออยู่เน้นนาเนาะบาดนี ปักลีพี่น้องเลยนี่หือว่าเพิ่นอ้อมฝากกระจาดให้มีอันมีประตูใบอันประตูทางนึงอันนี้เนาะประตูหนึงตางเดียวแล้วก็เอ่อมีปงเยี่ยมสองข้างเนาะน,นี่โดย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 พีย่น้องเลยโอ้คักคักพี่น้องเนาะเก่งยังโยมืันนี่ไ่ได้เตรียมบ่อตเออตรียมเข่า,ตขาตเตรียมคลองบ่อมืออื่นว่าคนจะขึ้นเพื่อนมืออื่นล่ะอ๋อโดยโดยโดย ยะพอดีเพื่อนขึ้นเพื่อนมืออื่นพอดีว่าจะเอาเข่ามาให้เพื่นเนาะพอย่านเพื่อนบ่มีเข่าหนึ่งเอาะพี่เนน้องเพื่อนชิมายินดีนะมีแหล้วเพื่อนอื่นเนาะเลยถือว่ากินข้าวกินน้ำก็ยังมนีพอไม่นี้ไปตลาดมาเตรียมชิปอัไนแล้วว่าคนนี้กินชิ้นหมูโอ้โดยเอาเพื่อนซื้อชิ้นหมูมาเนาะโดยโดย ให้าบ้านเมืองเขาอันนี้เอาพื้นมาให้แน่เพื่อจะเตรยมมือื่นต้มไก่ต้มไข่ต้มไปชั้นหลายอย่างหลายเนี่ยอยู่เนาะโดยโดยโดยกะบอจันกะสิมาพูดแหละสิมาแต่เช้ามืออื่นกะฟารมาเมื่อนี้กะว่าสิเอาปลาต้มขนมมาอยู่แต่ว่ามันนักพี่น้องเลยแต่ข้างเลยใครน้อยนึงีใครแมนใครอยู่เนาะพ่นเพ่นแปลงไม่แล้วเนาะเช่ากว่อนหลุดผัดน้ำยังบุทัวโดยโดย เนี่ยกะมื้อนี้เอาเข้ามาให้ก่อนแล้วกะกลับสิมาเอามอบเงินมาให้พ่อตู้อีกเนาะไว้ไว้ซื้อของอยู่ของกินนีแ่แหละเจ้าเออเพิ่นกนะแม่ทวิจิตคือเก่าเพิ่นฝากมาให้เนาะไดาโดยโดยโดยโอ้โพี่น้องเนาะมุ้งสังกีหยังเรียบร้อยสร้างเพิ่นก็ยังบ่ได้โทรบ,บอกสร้างซ่ไหมโมนี้ว่าสิมาจ่าย จ่ายค่าส่วนที่เหลือของสร้างพร้อมมื้อนี้เนาะมื้ออื่นมื้ออื่นฉากมาบ่โอ้เดี๋ยวมาจ่ายมื้ออื่นก็ได้ซะเนาะเจ้ามื้ออื่นโดๆๆๆพี่นเดี๋ยวขออนุญาตเลาะเบิ่งรอบๆพอเพิ่นเป็นีหลงานเพิ่นเออีนมีในางนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องนี่เด้อตกงอยู่างในก็นี่เนาะมีอันนี้เอ่อหน้าต่างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอัดเปิดปิด ะระบายลมเนาะยามห้อนก็บสบายเดี๋ยวนนี่ประตูทางใต้อันนี้เนาะอันนี้ทางเหนือทางเหนือก็อีกองนึงทางเหนือเนาะโอ้ว่าบานห้อนบานยังก็เปิดออกได้พี่น้องเนาะขัดแล้วขัดแล้วสร้างเพิ่นก็เห็ดเนียบขักอยู่เนาะไม่ไม่ไมเลยพี่น้องเลยนี่ไม่ขักเอดตัวมี นี่ทางในเห็นเนาะหรือว่าอันเสื้อเสื้อผ้ามอนมุ้งยังไม่ได้เอาขึ้นมาเนาะพ่อเนาะยยัังงมืออื่นมืออื่นถ่าเพิ่นเอาขึ้นโดยโดยโดยว่าว่าจันกับซื้อมาเวัดแล้วมือหน่ะเนาะแต่ว่ากะเดี๋ยวมืออื่นคนเชี่ยวเอาขึ้นมาแต่งพระคงพระคอนข้างในได้เนาะพ่อเนาะเจ้าเจ้าสูตรนี่ฮะบอสูตรนี่ายบอลสูตรน้ำอันนี้สป็นข้างนอกอันนี้เนาะนี่ข้างนอกโอ้พ่วงอยู่เนาะพ่อเนาะพออยู่ได้อยู่เนาะ ตายหลายเลยเอ้อนี่เด้อน้ําพี่น้องเอ้ยที่ว่านี้บ่อนนั่งศาลหงศาลแหอยู่นาะพี่โดยเออนี่ด้าน้ําปนี่ได๋พ่อน้ําโอ้น้ําลายคักแห้งบ่เลงไปเบิ่งก่อนลงไปเทให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้คันใดเพิ่นก็คักคันใดนเฮ็ด2 4 5ันเนาะ อืมหดห้าขั้นพอดีพี่น้องถือว่าโบตัมโบซูงเนาะพ่อเน,อะนาะถือว่าขึ้นสะดวกสบายอยู่พี่น้องขึ้นเฮ็ดเป้นกันใหญ่เนาะและเออคักแล้วพี่น้องเนาะรอบๆเพื่อนเพืเอ่อนกันอ่ามีเด็กอ่าเบิงบ่งแห่เบิ่งทั้งหลังเพื่อนเพื่อนน้ำเนาะน,นี่พี่น้องเป็นขังเป็นทรงแบบซี่เนาะอันนี้พ่อาจานันแกบอกบอกเพื่อนเองพี่น้องเลยเดี๋ยว เฮ็ดอ no. so like uh, ันคิดแบบเองอีหล่าพี่น้องเนาะโดยว่ากะเอ่อบ่งามบ่จังได๋กะสิชมได้เนาะพี่น้องเนาะว่าอาจารย์ก็ยังบ่เคยฮับเอ่อเฮ็ดเือนจักเทื่อพี่น้องเนาะเป็นังแรกเป็นเแรกพี่น้องเ้ของาจเนาะนีเอ่อเป็นเือนตูเอ่อเือนังแรกเลยที่ว่าจได้ับเฮ็ดเือนเฮ็ดานให้เนาะแต่ว่า่าจก็ยังเฮ็ดแบบก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะพี่น้องว่างามอยู่เนาะโดยๆอาเฮาสิมาเบิ่ง น้ำส่างบาดาลเพื่อนน้ำกันพี่น้องเลยโอ้นี่เดราพ่อเพื่อนมักเยบวนี่พ่อมันสะดวกสบายอยู่นี่กันเนาะโอ้โอ้น้ำแห้งพี่น้องเลยอือถักอยู่ถักอยู่นี่น้ำปีนี้ได้พ่อจางวะ ยางคือเข้มน้ำหนี่งเฮดูนเดิดิโอ้ยตัดแววพี่น้องเลยยังแต่หัวเพ่นเนี่ยยังมาทันเห็ดเนาะขอบพ่อเพื่ออันนี้เป็นเฮือนหลังเก่าเพ่นพี่น้องเลยนี่หลังเมื่อก่อนที่ประจันแมาพ่อเพ่นเนาะอันนี้ก็เฮือนอยู่นี้แต่ว่าเข่าของเพ่นยังอยู่พี่เบิร์ตเนาะแต่สีบัมมางบ่พ่อจังว่ายังได้หนิ เหตุว่าไปเห็ดเฮือนไผ่เนาะเหตุเคลือนครัวไว้เก็บเครื่องของจะมันขาดแทบโดยโดยจะเอาไว้เก็บของเก่าของยังเนาะแนวเป็นเสื้อเป็นแพรที่มันขาดมันยังเอาไว้พี่เอาไว้พี่น้องเลยโดยโดยเหตุว่าเลื่อนเฮือนเพิ่งกับยังบอกท่านได้เห็ดหัวเห็ดแค่เนาะโดยแต่เพิ่นกับเห็ดคอยเห็ดคอยไปพี่น้องเลยเือว่ามื่อนี้กั เดี๋ยววาจันจะเอาขึ้นเอาเข้าขึ้นให้เพิ่นสะก้อนเนาะแบบนี้ก็โอเคพี่น้องเนาะว่าจันก็ได้เอาเข้าขึ้นมาให้ประตูเพิ่นซองกระสอบเป็นที่หิ้วห้อยพี่น้องเลยซองกระสอบใหญ่เลยเนาะถือว่าว่าจันมารอบก่อนก็ยั้งอยู่บ่พอยังอยู่ทัวกินสองคนเนาะเจ้าคันว่าชีกินพุ่มเพื่ออะไรก็นี่ได้ไว้เตรียมไว้เลยเลยนะ นี่แหละเพื่นว่าแม่ทวีจิตเพื่นก็ได้ว่าเอาเข้าไปให้ประตูเพื่นอีกเนื้อสองกระสอบเนื้อแล้วอ่าเพื่นว่าย่านแขกย่านคนมายินดีน้ำเพื่นนี่แหละววะสิหลายเลยแต่หาคู่หาคนหลายอยู่เนาะพ่อเนาะเจ้าหลายอยู่แต่ชิมข้าวพียกกันย่อฟอยต์ตาเสียนี่อยู่บ้านใหม่ตัวนั้นก็เสียหนึ่งบ้านใหม่เลยนี่จะย่อคู่ตายตีมเดยเลยเลย กสิเตรียมแยงของโยของกินพ่อให้แขกให้คนมาเมื่ออื่นคิดไว้มีชีพมีน้ำวั่นแล้วเขามีบอกเขาปุ่นบอกเขาปุ้นบร้เฮ็ดบอกมันยากบอกเขาปุ่นเนาะเขาปุ่นบ้เฮ็ดมันต้องเตรียมพักเตรียมยาเตรียมนั่นน้ำเนาะเตรียมปูเตรียมปลาแล้วมันเห็ดหลายอย่างเอาพ่อป็นพิธีเด็กหน่อยก็ได้นะพ่อเนาะเจ้าเจ้าปัญญ์เดิน เพขอนขนมข้าวต้มขนมเดี๋ยววัาจันเสียมาเมื่ออื่นเศร้าเพื่อแหละเจ้าโดยกับอันเพิ่นเฮ็ดจักโมงพออยู่บ้านทั้งเพื่อนื่อนพี่ธรรมดาเลยึ้นที่แรกนี่ก็บวันเจ็ดโมงนะขึ้นมาป้าเฮ็ดมนีว่าเพื่อที่ส้ำเร็จกับเก้าโมงเป็นลูกเก้าโมงเพื่อเนาะโดยโดยแต่ลูกเพื่อซีเรนมาแต่สิโนผู้เพื่อสิมาหอดกับอ่าถ้าแป๊บหนึ่งนาะพ่อนาะถ่ายในเรื่อ้อื่นเด้อกับซี เอาน้ำมีแต่น้ำอารมณ์อารมณ์น้ามีเป๊บส่งเป๊บซี่ครับกระต้มขนมมีแล้วมาเมื่อื่นพอว่าจันก็ว่าเสียมากม่นี่อีแต่ว่านักนองเรือรถตัวนี้ก็กระสอบตกตัพื้นพี่น้องเลยขาดเหยามาชุดทางนี่ก็เออพี่น้องเลยโดยที่ว่าเอามาซัมนี่ก้อนมาหนีเนาะเดี๋ยวเมื่อื่นสิมาอีกแต่เศร้าเลยพี่น้องเลยกับเมื่อื่นว่าสิเอารถมาให้น้องน้อย่นน้ำมือเนาะว่าจะซื้อรถที่มาให้่น ว่าเพื่อนจะได้รถทีบขีเวงเฮียนมาเสียเนาะขีงเฮียนไให้พอชงคนเดือดคัดคนเต้าเด้อเด้อเด้อเดี๋ยววันจันทร์เมื่อนี้กับวันจันทร์ศรีหาซื้อไปเลยเนาะมืออื่นเศร้ามากเลยอ่าวันจันทร์เสีมาแต่เศร้ามืออื่นกับอ่านี่แหละกับวก็ต้มขนมน้ำเนาะครับครับเป็นนี่แล้วเละพอเดี๋ยววันนี้ก็สิได้อยู่เรื่อยๆม่เนาะวานนี้เนาะกนี่แดดพี่น้องเลย ถือว่าคักได้พี่น้องเลยถือว่างานละเอียดเนาะงานสร้างเพิ่นถือว่าท่าพอเพิ่นก็นคุ้มเองเนาะพอเนาะ <laughs> ถือว่าคักเลยพี่น้องเลยคักลายคักลาย <laughs> ถือว่าเนาะเน้นนำเนาะมีประตูประตังเวลาไปหันไปนี่ก,ก็ใส่ล็อกได้ก่อนไหวบาทนะเออกุญแจก็ชือโดยโดยโดยโอ้คักเี่น้องนี่เลมีป้องเยี่ยมสองปองเนาะประตูเข้าป้องหนึ่งพี่น้องเลยถือว่าก็ อีันอนกับที่นอนน้ากันกับลูกคือเก้าเนาะนอนสองคนพี่น้องเลยถี่ว่าเข่าคลองกันยังไม่ได้คนขึ้นมากืลอนี่ส่วนเมือนซื้อมือนเศร้าเน้า่นกับสีคนขึ้นมาก้ะเป็นสตราดเป็นมอนเป็นมุ่งเป็นที่อยูที่นอนมอนมุ่งเนาะแต่ว่าครบพี่น้องเลยแต่ว่ายังแต่ไฟบ้านนี่เนาะเพอาะเนาะไฟนีแหละกลางค่ำกลางคืนบาทนี่เนาะโดยถือว่าเพื่อนตัวเก้านี่ พ่อในสีโบมากเนาะพ่อเนาะโบแพงไว้เป็นเพือนมูลแล้วมากับลูกแต่แต่ไรเลยถือว่าเพิ่นเนาะไปเพื่อนนี่เก็ดเพื่อนเห็ดหาสั่งด้วยตัวเองบนสันเนาะเพิ่นก็เก็บไว้เบิ่งนี้ได้พี่น้องเลยถือว่าเก็บไว้เห็ดเอ่อเห็ดคัวเนาะโดยโดยโดยถือว่ามันก็มันก็บ่ได้หกเลยเฮือะเป็นเนาะก็อยู่ใกล้กันถ้ามันมีเข่ามีของมีอันนั้นก็บขนล่องใบพุ่นก็ได้เนาะเห็ดอยู่พื้นอยู่ภัยอยู่พุ่น ดีพี่น้องเอ้ยเออถือว่าน้ําในก็มีแล้วบาดนี้เนาะเจ้าถือว่ายังแต่หัวเนาะพ่อเนาะยังบ่ได้อ้อมเนาะเจ้าเดี๋ยวเฮ็ดหัวอ้อมบดนี้ก็คักแล้วหาปลูกปลูกเออปลูกผักปลูกหญ้าบดนี้เนาะแถวนะแถวหมู่นีางดเลยเด้บาดเออพี่น้องเนาะอ่โอเคลบาดนี้เนาะก็สิได้อยู่เนใหม่มื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่น่จันก็สิมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านบ่ทันเพิ่นก็ไกลพอสมควรเนาะ ไกยูบ้านกันอ้าโอเคเดี๋ยววันจันทร์สิเอาเงินไว้ให้พู้ตู้เพิ่นเนาะบ้านสิเอาไว้ให้เพิน่นไว้ซื้อในอยู่เน,น,นี่ยกินเด้อพี่น้องเลยเพิ่นกับอันเป็นเงินของแม่ธวิจิตเนะพิ่นเก่าเนาะเพิ่นฝากมาให้เนะาะกโอเคเดี๋ยววันวจันทร์สิมอบเงินให้พูต 3, นะ้ตู้อีกสามพันเนาะโอ้โหโอเคเดี๋ยววันว็นจันทร์สิมอบเงินให้ผู้ตู้อีกสาพันเนาะโอ้โหโอเคเดี๋ยววันวันจันทร์มาให้ผู้ตูอนี่ไว้เป็น ขึ้นเป็นคอนทงนี่แหละเนาะไว้ซื่อของครบของกินชวนมูชุนนั่นมืออื่นมายินดีนเนาะโดยกับเป็นอเป็นมูเป็นไก่เนาะซื่อเตรียมขึ้นเฮือนพี่น้องเลยได่หาก็ชื่อได้ชตองโตไก่ควันมาพอเจ้าเลยหาก็ชื่อมาแตะหนึ่งโดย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 ซื้อน้ำบ้านนี่มาพอชื่อลงเห็ดพุ่นอะไไปลงเห็ดเพราะเ่าพ่อเนี่ยว่าไปเองไป ขี่รถไทยไปพวกชาวหนุ่มเขาเลยไปนำชาวอออ๋ันนั้นอันนั้นเป็นลูกหลานบ่บ่พวกชาวหนุ่มใาบ้านนี่หาเขาเขาบ้านอ๋อหาเพิ่นมาโอ้ยคัคำว่าบ่ยักพ่อโบชียโบนิพาสนี่หลายกว่าหันโดยโดยโดยแต่ว่าเพื่นอยู่บัดรผู้เนาะเจ้าลงไปเพราะว่าคนมีงานเออหลวงพ่อคนเสียเนาะอยู่บัดเนาะ โดยนอนนะเล้วคำเพ้นคำเจ้าฮันต้นแรงนี่คมไปกดไปงานโดยโดยโดยมีกระพบาแฟก6บึ้ดเลยแล้วโดยอู้เนาะกะโอเคสามมืออื่นนี้กะสิเป็นมื้องามยามดีอยู่บ่พ่อเจ้าดีวันจันทร์เลยโดยไปว่าแฮมสามคำแฮมสามคำเจ้าอู้เนาะกะโอเคแต่พี่น้องเลยบ้านนี้เดี๋ยวว่าจันทร์กะสิขอลาก่อนเนาะวันนี้เนาะพี่ตู้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพื่อแล้วสิว่าลูกสิมาดินน้ำมัสิมา ยินอวมยินดีน้ำอีกเนาะถือว่า,าข้าวต้มขนมเดี๋ยวว่าจันทร์ซื้อมาอีกเด้อมื้ออื่นเด้พอพ่อเด้อโดยโดยโอ่ะโอเคสวัสดีเน,นนะาะอ่ะโอเคเซลนะ่าพอม้อนี้ก่เงินทั้งหมดทั้งมวลในะมื้อนี้ก็เป็นเงินของแม่ทวีจิตเออเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงคือเก่าเนานะที่เพิ่นช่วยเหลือพ่อมาตลอดนี่แหละกอยากให้พ่อเอ๋อใช่พ่อในเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อเนาะอ๋าทุกเลยขอให้แม่ทวีจิตนี่อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็ง ที่ได้ช่วยเหลือคนยากคนจนขอให้หล่อมให้รวยนอนอยู่ในกองเงินกองคำฮะให้อยู่ดีมีแห่งมีอายุมันยืนลอยพันปศัามันยืนมันยืนใช่ถูกแล้วเนาะขวัญเจ้าแตขอบุญขอบคุณพนร้ายเนาะเพราะว่าเพิ่นกะบบริพุรุษไย้ยังกันมาแต่ลายเนาะแต่ว่าเพิ่นกัมีน้ำใจที่กระสุดเงิงามลายเนาะพี่น้องแต่ว่าเพนกับเออครอบครัวที่ทุกข์ยากกับพนกับ ให้ความช่วยเดือมาตลอดเนาะอย่างไรก็ขอให้เพื่อนนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงโดยอยู่มันคนยืนเนาะป็นโฮมพโฮมใช่ให้คนยากจนต่อไปเนาะพ่อเนาะโดยถ้าถูกโอเคเสพอไอ้บานนี้เดี๋ยวว่าจันขอลาก่อนเนาะบานนี้เนาะเดี๋ยวอื่นบ่จะสิมาไม่พอเลยสิมาคุมยินดีน้ำอีกสิมาขึ้นบ้านใหม่น้ำเนาะเจ้าโอเค่มันยืนตลอดไปบึงคนยากคนจนต่อไปเรื่อยๆไปน้ำทางกะให้ มีสุขภาพแข็งแห้งให้ตลอดปลอดภัยการเดินทางไปมาก็ได้ขอให้เงื่อนคำไหลมาเทมาสาธุสาธุเสาเจ้าโอเคแล้วพอนาะไปก่อนได้พอด้ลาอนบันนี้เนาะเจ้าโอเคสบันนี้เนาะเดียวว่าจันชิพาพี่พาน้องเลาะเบิงอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยเินซานภาในภายนอกเิะนาะกมีหน้าตรงหน้าต่างคักแน่พี่น้องเลย ถื่ว่าไม่นี่เป็นไม่ไม่เบิดทั้งไม่พื้นไม่เส้นไม่คือไม่คางเนะาะเสากะเป็นอันไม่เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลยอันนี้ก็เป็นประตูประต,งตังฟองเยี่ยมนี่เรามีนอกมีในพี่องเลยนี่เลยอันนี้ก็เป็นทางนอกอ่าเน้นนาบวันนี้เนาะแต่ว่ายา้ำลม,ย,ม,ลมย้ำแรงกะโมยาดนเนาะพ่อเนาะวานนี้โ,โ,โ, <laughs> โอเคเลยวันนี้พี่น้องเลยนี่งามลายนั่นก็สิเป็นบอลเพิ่น นางดินระเบียงหาบ้านเนาะอันนี้ก็โอเคพี่น้องเลยครับถือว่าก็ยังเป็นก็นยังขาดแต่ไฟเนาะพี่น้องเนาะฟืนไฟเออถือว่าเดี๋ยวเ้าก็สู่ต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางใดก็ถ้คอมเม่พี่น้องเพิ่นติดต่อ,อยังมากอ่เดี๋ยวว่าจันทร์สีมาหาประตูเพิ่นอีกเนาะพี่นอ้องเด้๋ยวยนทางพายลุ่มเพิ่นก็นเป็นทรงเฮือนที่บ่สูงเนาะถือว่าก็เพราะว่าเพิ่น ปร้นตูเพิ่นขึ้นยากลงยากพิ้นคอแบบนี้เพื่นคอแบบต่ำพิ่นเลยอันนี้ก็สิเป็นร้านขางข้างดังเพื่นเนาะผ่ากระจงกระจาดพิ่นก็สร้างเพื่นก็เห็ดงานเนียบพี่น้องเลยคักทีนี้สร้างเนาะนี่แหละพี่น้องเนาะก็อันนี้เป็นเพื่อนเพิ่นที่ว่าจันก็ออกแบบให้เพื่นเนาะแต่ว่าเพื่นก็ว่างามพี่น้องเลย ตะว่าตามใจผู้ยู่เนี่ยเนาะผู้ปุกกะโดยตะว่าสร้างกะละเอียดถือว่าเพิ่นกะอ่าส้วงหนึ่งเนาะมันกะเฮิงเน่พี่น้องไอ้เฮื่อนดังนี่เพราะว่าอ่าอุปกรณ์มันเพิ่นหานปิดเนาะตลาดปิดแหละมันสีซักซาหน่อยนึงคอมจริงเนี่ยนี่กะแล้วแต่เฮิงแล้วป่านนีิเนาะเพราะว่าหานค่าหานขายพากระจงกระจาช่างกีซีเพิ่นนี่เพิ่นติดโควิดแถวนี้เพิ่นปิดเนาะปิดตลาด มันกระซีซักซ่าแน่พี่น้องเลยอย่างใดก็ขอโทษขอให้ท่างพี่น้องละลายเนาะพี่น้องเนาะโดยก็โอเคแล้วมันนี่ก็เนาะงามหลายพี่น้องก็โอเคพี่น้องเนาะมันนี่ก็เงินทั้งบดทั้งมวลมันนี่ก็เป็นเงินของแม่ทวีจิตเนาะอยู่ทางฮ่องกงพี่น้องเลยที่เพิ่นผากมาให้บริจาคอีกรอบนึงเนาะให้บริจาคในซื้อเข้าซานซองกระสอบแล้วก็มอบให้ผู้ตู้เพิ่อนสามพันบาทเนาะมันนี่เนาะไว้ให้ผู้ตู้เพิ่อนไว้ใส่ใจในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ เจกระไวบอ่านี่แหละซื้อข้าวปลาอาหารนอกจากแขกสู่คนมื่ออื่นพี่น้องเหรอเนาะส่วนน้ำอ่าเป็นข้าวต้มขนมน้ำดื่มน้ำกินเดี๋ยวมื่ออื่นว่าจันทร์ซื้อมาให้เพิ่อนอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเพรานะว่าจันมาเมื่อนี้กะอ่ารถวาจันอ่าแก่บว่ายพี่นอนะ้องเหรอมันนักเนาะจะเข้ากันโอเคแล้วเมื่อนี้เนาะสำหรับเมื่อนี้ว่าจันทกะซื้อของเก่าลากกันพี่น้องเนาะไว้เจอกันเมื่ออื่นพี่ดาพี่น้นองเหอซืมาห่วมยินดีปลูกมัดแขนอ่าโพอตู้ขึ้นเฮือนใหม่น้ำกันเนาะเมื่ออื่นเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้กับบอจันท์ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเบอร์สุขุสุขนเนาะให้ที่ให้การติดตามรับช้มคลิปของบอจันทร์แต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่ขวามโฆษณาของบอจันทร์เนาะเป็นกำลังใจให้บอจันทร์เฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจังไดก่อสิ่งที่ขาดบ่ไร้เ้อก็ต้องขอขอบคุณเม่ทวิจิตอยู่ทางฮ่องกงเนาะที่เพิ่นให้การช่วยเหลือทางส่องทางของบอจันร์เนาะพี่น้องเนาะ จ,จังไดกับวจันทร์ก็ต้องขอโอวยไซ้อวยพรให้แม่นี่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะนอนรับในได้เงินมื่นนอนตื่นในได้เงินแสนเนอะแม่นเนาะมีแต่มีแต่โชคแต่ลาบเนาะเจ้ากับเจ้าให้มาซัมหนีก้ก็ขอให้กับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะแม่เนาะสาธุก็โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้วจันทร์ก็ขอกล่าวลาแล้วพี่น้องเอลยเนาะอ่าจจะบ่าวจันท์มาคนเดียวพี่น้องเอลยมื้อนี้โดยว่าเตียงก็ไปอีกเออ่เพียกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าก็โอเคสราบมอ้อนี่วจังกัสสิคราล,ล่าไวเลยพี่น้องเนาะไว้เจอกันเมื่ออืน่นสราบมอ้อนี่วจังสิคราล์คำบาสบายดีพ่อแมพี่น้องมูเพื่อนเบอร์สกุลสุคนเนาะเจะ้าไปแล้วบ๊ายบาย